ปังไม่ไหวต้องใช่แน่ๆ เมื่อทาง Sony Music Thailand นะคะ ได้ออกมาโพสต์รูปศิลปินคนใหม่ของค่าย Sony Music จะเป็นใครกันนะ ทั้งใน Twitter และ Facebook รวมไปถึง IG ซึ่งเราอะตอมอย่างเรานั้นก็ดูไม่ออกจริงๆเลยค่ะ บอกไม่ถูกเลย เดาไม่ได้เลยจริงๆ ว่าใครกันนะ ในรูปนั้นคือใครกันนะ แต่ในใจนะคะ เราก็กรี๊ดสนั่นหวั่นไหวใจฟูไปหมดแล้วแม่ หลังจากเมื่อวานนะคะ ทางเว่ยป๋อ Sony Music ได้ให้คำใบ้ของนักร้องคนใหม่ของค่าย ภาพแรกเป็นรูปของ ว้าว ซึ่งว้าวในภาษาจีนก็คือ เฟิงเจิ้งซึ่งก็คล้ายคลึงคล้องกับคำว่าเจิ้ง เจิ้งไหนชิน เจิ้งเฟิง อย่างนี้ไหมนะ ส่วนคำใบ้ที่สองที่ปล่อยออกมาวันนี้นั้น ก็เป็นรูปขวดนม เอ นม หนิวนาย หนิวนาย เนเน่เจิ้งนายชิน นาย นายนาย ใช่ไหมนะ ใช่หรือเปล่า ซึ่งตามตารางงานของน้องเนเน่ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ วันที่ 11 มีปล่อย teaser เพลงใหม่แล้วก็ถ่ายอัลบั้ม ส่วนวันที่ 12 มีแถลงข่าวอัลบั้มใหม่ เบาะแสจากภาพก็เป็นวันที่ 12 เดือน 7 เวลา 10 โมง เหลืออีกหนึ่งภาพสุดท้ายนะคะ ที่เป็นเบาะแสที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมา แม่แม่ทั้งหลายก็แกล้งไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบกันไปก่อนนะคะ มาดูกันว่าเบาะแสที่ 3 ภาพที่ 3 คำว่าชิน เขาจะใส่รูปปริศนาอะไรมาให้เราทายกัน พรุ่งนี้เราก็มาวีดเบาะแสภาพที่ 3 พร้อมอวยชัยความปังให้ใจฟูไปกว่าเดิมกันเลยค่ะ อารมณ์ดีมีความสุข แล้วก็มาดูน้องเนเน่ทำไอศครีม ของหวานฤดูร้อนกับคนหวานๆอย่างเนเน่ อะไรจะหวานกว่ากันคะ
Hello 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 Hello，大家好，我是内内。
เปิดคลิปมาด้วย ลูกคอ 9 ชั้นพร้อมกันแนะนำตัวที่สั่นสะท้านค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ไอศครีมของน้องเนเน่มีอะไรกันบ้าง ก็จะมีกลิ่นวานิลาไข่ วิปครีม นม น้ำตาลค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็เทนมใส่ลงไปในหม้อค่ะ ใส่ไปในหม้อเสร็จแล้วนะคะต่อมาก็ใส่ กลิ่นวานิลาค่ะ 5 ml จากนั้นก็รอให้นมนะคะ อุณหภูมิ
สัก6
10 องศานะคะแยกไข่แดงไข่ขาวค่ะ จากนั้นเราก็เอาไข่น้ำตาลนะคะใส่ไข่แดงแล้วก็คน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 ตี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 คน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 จนละลายค่ะ เนเน่บอกว่าการทำอาหารคือการออกกำลังกายค่ะคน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 ตีตีตีจนสั่นไปหมดแล้วค่ะ จากนั้นนะคะก็แกงตัวเองแล้วหนึ่งรูปค่ะรูปนี้จากในคลิปของเนเน่นะคะแกงตัวเองแล้วหนึ่งค่ะ
好，接下来
จากนั้นนะคะเราก็เอานมมาเทลงน้ำตาลกับไข่ที่เราตีไว้นะคะ
把这个热热的牛奶倒进去，呼
ผสมให้เข้ากัน
呼，倒在锅
จากนั้นก็เทลงหม้ออีกรอบหนึ่งค่ะ
底，加热80度。
เอาไปคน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 ให้ร้อนสักประมาณ 80 องศานะคะ พอได้ที่นะคะเราก็เอามากรองค่ะ
也把它过滤一下。
จากนั้นนะคะก็พักให้เย็นแล้วก็เทวิปปิ้งครีมลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็เอาใส่ในเครื่องทำไอศครีม แล้วก็รอให้เครื่องทำงานนะคะเสร็จแล้วก็จะได้ไอศครีมในฤดูร้อนที่อร่อยสะดวกที่สามารถทำที่บ้านได้
你看，这个是真的冰激凌哦！哇哇，可以，好吃，可以啊，可以吧？我们夏日甜品都做好了，噔噔噔噔噔噔，在家就可以吃，很方便，很美味，很可口。嗯，好适合夏天。好，拜拜。叮叮叮叮叮，我走了，吃冰淇淋。
และนี่ก็คือกีตาร์ตัวใหม่ของน้องเนเน่ค่ะ เรามาคอยดูผลงานกันนะคะแม่ๆท่านไหนนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามสตูของน้องเนเน่นะคะเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะคะคลิปนี้นะคะหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะฝากกดไลค์ติดตามช่องนี้ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชม